สวัสดีค่ะ ตอนนี้แม่ได้ อันนี้หมุนสตรอเบอรี่แม่แล้วนะคะ รดน้ำสตรอเบอรี่แล้วนะ นี่แม่ไม่ต้องรดเองแล้วนะ อันนี้ทำแล้วค่ะ นี่ทำวันนี้นะคะ นี่ ง่ายๆเลย แม่จะได้ไม่ต้องเหนื่อยนะคะ นี่ จริงๆแล้วมันมีแล้วสองอันนะคะ มันมีแล้วสองอัน แต่อันหนึ่งก็เวลาเราทำแล้วเปิดไว้เนี่ย พอดีกลางคืนนะคะ กลางคืน ไอ้กวางนะคะ กวางเขาออกมา เขามาเดินนะคะ ก็เลยเหยียบของเราพังนะคะ นี่แม่ก็รดสตรอเบอรี่แม่แล้วนะคะ สวนเล็กๆนะคะ สวนเล็กๆของเรานะคะ เพื่อนๆเห็นหงส์ไหมคะ อันนี้คือนกหงส์นะ นกหงส์สองตัวเนี้ยเขาจะอยู่ประจำเลยนะ มาทุกปีนะคะ มาทุกปีแล้วก็ประจำอยู่ตรงนี้เลยนะคะ ประจำของเขาเลยนะคะ นกหงส์นะคะ นกหงส์สองตัว สองสามีภรรยานะ นี่ แม่ก็สบายแล้วนะคะ เพียงแต่ต้องทำรุ่นแล้วค่ะ รุ่นเยอะนะคะ เพราะว่าถ้ารดนี่ก็รดให้ตอนเย็นค่ำๆหน่อยนะคะ ค่ำหน่อยก็ให้หมุนๆ หมุนๆ สักชั่วโมง สักชั่วโมงหนึ่งก็ได้ เขาเปลี่ยนนะคะ มันมีที่ใหม่กับที่เก่านะคะ อย่างละ 20 นาทีก็ได้นะคะ นี่แหละ พอตอนเช้ามันได้ชุ่มชื้นหน่อย แล้วก็มารดตอนเย็นทีเดียวนะคะ เพราะตอนเช้าอากาศมันจะเย็นนะคะ เพื่อนๆ อากาศมันจะเย็นหน่อยนะคะ ค่ำๆแล้วก็มาทำกัน พอตื่นเช้ามามันได้สดชื่นของเขานะคะ สตรอเบอรี่ เราดูผลผลิตนะคะ ทุกคนว่าผลผลิตมันจะได้เท่าไหร่นะคะ เป็นครอบครัว ครอบครัวเล็กๆนะคะ ทำกินเองนะคะ ไม่ต้องไปซื้อนะคะเพื่อนๆ อันนี้คือสวนสตรอเบอรี่นะคะ ก็เอามาฝากเพื่อนๆนะคะ อันนี้ที่เป็นซีดีเนี่ยนะคะ แล้วแม่เอารอบรั้วไว้เนี่ยเป็นซีดีนะคะ คือมันกันเวลารถมาหรือพระอาทิตย์ส่องนะคะ มันจะกันแสง กันแสง เพราะว่าไม่ให้พวกสัตว์นะคะ ให้พวกสัตว์กลางคืนมาเดินกินของเรานะคะ กวาง พวกกวางนะคะ กวางมันชอบเข้ามานะคะ ถ้ามันเดินมามันจะเห็นแสงไฟหรือว่าแสงพระอาทิตย์อะไรสะท้อนกับซีดีแผ่นพวกนี้นะคะ นั่นแหละ มันก็นึกว่าคนหรืออะไร มันก็ไม่กล้าเข้านะคะ นั่นแหละ นี่คือวิธีการป้องกันของเรานะคะ ตัวไหนเข้ามันก็เข้านะคะ ตัวไหนมันรู้ว่าไม่มีอะไรมันก็เข้ามา เขาก็อยากกินนะคะ เขาหิวเขานะคะ โอเคนะคะ คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเจอคลิปต่อไปนะคะ นี่คือสวนสตรอเบอรี่เล็กๆของแม่ Tomyom นะคะ สวัสดีและมีความสุขกันทุกคนทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ